ฉันรักเมืองไทย
ไทยประกันชีวิต
เดี๋ยวจะถึงแล้วนะคะเป็น
ครับ
Eagle House ของฉันเองนะคะ
Eagle House
ใช่ค่ะ
ของพี่เองเหรอ
ใช่ค่ะ ที่ได้พูดถึงนะคะ เป็นเกสต์เฮาส์นะคะ ที่นี่มีโรงเรียนสอนทำอาหารชิลลี่คัพนะคะ
ครับ
ที่จะเอาไปใช้มะม่วงนะคะ
อ๋อมิน่าล่ะถึงให้เอามะม่วงมาด้วย
ใช่ค่ะให้คนแอนดี้มากินนะคะ
โอเค
ค่ะต้นช่วยทำเองนะคะ นี่อาจารย์ของเราอาจารย์วิสุทธ์คุณแอนดี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอาจารย์ใหญ่ของชิลลี่คัพ วันนี้ก็จะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงดีไหมคะ
นี่ไงผมว่าแล้วเชียว
แล้วข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆต้องทำก่อนนะคะหล่อข้าวเหนียว ก็จะทำน่าจะทำน้ำพริกอ่องก่อนทำอย่างอื่นก่อนนะคะและถึงนั้นก็อะไรก็จะสุกก็จะได้กินด้วยกันอร่อยดีค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะ
อาหารคาวและอาหารหวาน
ใช่ค่ะ
เริ่มเลยไหมครับผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้ทานข้าวมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ
เริ่มเลยค่ะ เหรอคะเพราะอะไรคะ
รอวันนี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปดูน้ำพริกอ่องจะใส่อะไรบ้าง
มาเลยครับ
มีพริกแกงนะคะ ที่เราใส่พริกแห้งนะคะ
หอมแดง
หอมแดงใช่ค่ะแล้วจะมีกระเทียมค่ะ
ใช่ กระเทียม ใส่เยอะๆครับผมเป็นคนที่ชอบกินกระเทียม
ใช่ใส่ของ อ๋อเหรอเหมือนกันค่ะจริงๆอ๋อเหรอคะแต่ว่าถ้ากินเยอะจะเป็นแมนเหรอคะ
เขาบอกผู้ชายมาดแมนต้องกินกระเทียมเยอะๆวันละ เข้าใจเล่นมุกแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่ต้นหอมผักชีมะเขือเทศ
ใช่ ถูกต้อง
นี่อะไรเอ่ย
น้ำปลาค่ะ
มาพร้อมเรียบร้อยนั่นแหละครับ
แอนจี้ถามบ้างสิ
ช่วงหลังทำขอถามไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้สิคะ
ว่า ชิลลี่คลับแห่งนี้เนี่ยมีมานานหรือยังครับ
ค่ะ ค่ะ มีนานแล้วเหมือนกันสักน่าจะสัก14 ปีประมาณนั้นค่ะ
14 ปี
ค่ะค่ะ
แล้วทำไมถึงมีชิลลี่คลับอะครับมัน
เพราะว่า
มีความหมายว่าไง
ก็ชิลลี่คลับเองอยากให้คนต่างชาติรู้จักอาหารไทยและอาหารไทยดูเป็นเรื่องสำคัญของคนไทย
อือฮึ
คนไทยเวลาไปเที่ยว
อือฮึ ครับ
ก็จะชอบไปตลาด
อืม
คนต่างชาติไปพิพิธภัณฑ์ความคิดไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ก็จะพยายามดึงคนต่างชาติก็มาดูคนไทยจะชอบอะไรนะคะ
ครับ โอ้ดีเนาะ
ก็ นะคะ วันนี้ก็มีแค่2คนนะคะ
อืม ต่อคลาส
เราจะ ค่ะไม่เอากรุ๊ปใหญ่นะคะ
อืม
คนจะได้กลับแล้วจะได้มีอะไรจริงๆ กลับบ้านก็จะถึงทำได้จริงๆนะคะปึ๊บ1ช้อน2ช้อน
ครับ
เดี๋ยวจะไม่ให้กินแล้ว
เอา
เอาไปกินคนเดียว
ผมอุตส่าห์หยุดกินมา1 อาทิตย์
รู้ไหมกินกระเทียม
จะไม่ให้กินได้ยังไงอ่ะ
5ช้อนนะคะนับได้ใช่ไหมคะ5นิ้ว 5ช้อน
นี่ครับ ได้ครับ
1
5ครับ
อันนี้1นะคะ
อ๋อ
2
4ครับ
2โอ้เก่งเนาะเก่งแรกเนาะ
3ครับ
3เป็น6ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ โอ้เต็มปอดเต็มปอดเลย
1ช้อนชานะคะน้ำตาลปี๊บนะคะ
นี่ครับ
น้ำปลา1ช้อน
1ช้อนนี่แหละ
ถูกต้อง นี่
ผมนี่เก่งนะครับ
ใช่นับเลขเก่งใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
แล้วนี่อะไรครับ
มะขามค่ะมะขามสดค่ะ
ใส่กี่ช้อนครับ
1ช้อนค่ะ
1ช้อนเอากากด้วยไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอานะครับแต่ผมว่าผมชอบเปรี้ยวๆครับ
ได้เลยค่ะ
อีกสักครึ่งช้อนกลิ่นมาแล้วนะครับ
กระเทียมพอไหมคะ
กระเทียมพอแล้วครับผมเดี๋ยวคึกครับเดี๋ยวคึก
พอแล้ว อันนี้ผัดถึงงวดลงนะคะ
งวดลงคืออะไรฮะ
ถึงจะแห้งค่ะ
อ๋อให้มันแห้ง
น้ำจะแห้งหน่อยค่ะ
อ๋องวดกับแห้งอ๋อโอเค
ใช่นะคะ เดี๋ยวแอนดี้ดูข้าวเหนียวพร้อมหรือยัง ให้บัตรให้ลองกันไป โอ้ย
น่าจะโอเคแล้วครับ
สุกแล้วสุกแล้วค่ะ
โอ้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 
เองได้แล้ว
โอ้โอ้
อันนี้มีกะทินะคะมีเกลือมีน้ำตาลนะคะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
เราจะเอา ข้าวเหนียว มูนในนี้นะคะ สำหรับคนไม่ได้กินข้าว1อาทิตย์
มันเริ่มแห้งแล้วนะ
ค่ะก็เข้าก็กะทิก็จะเข้าเริ่มเข้ากับข้าวเหนียวแล้วถึงจะข้นค่ะ
ครับ อืม
แล้วถึงจะอร่อยฉันชอบกินมาก
ผมเนี่ยเป็นห่วง
ถ้าเหนื่อยมากค่ะกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วจะหลับสบายมากเลยค่ะอิ่มท้อง
มันหนักท้องอะสิครับ
ใช่ก็ใช่สิคะ
<laughs> มันจะอ้วนด้วยนะ
ปีละครั้งก็ได้ค่ะนี่ไม่ได้กินหลายปีนะคะ
<laughs>
ก็ต้องปิดฝานะคะสัก 2 ชั่วโมงนะคะ
อืม ครับ อุ้ย
ข้าวเหนียวจะตูดน้ำกะทินะคะ
นี่ไงโอ้โหฝีมือแม่ล้วนๆเลยนะครับแต่มีเพิ่มเข้ามานี่มีอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้แกงผักหวาน ปลาแห้งนะคะ
ครับ
อันนี้แกงแคนะคะก่อนน้ำพริกอ่องก็รู้แล้ว
และ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
โอ้ ผมข้ามนี่ไปเลยได้ไหมฮะอะไรนี่
กินของหวานกินทีหลัง
ถูกต้อง เอา เริ่มเลยก่อนดี
นี่ชิมก่อนจะกำลังดูรอดูปากดูหูถ้าเหมือนฝรั่งก็จะแดงไปเลย เผ็ดเหรอคะ
แหมคุณผู้ชมครับ ถ้าผมไม่รู้ว่าคุณแอนเน็ตทำแล้วก็ต้องคิดว่าเป็นฝีมือคนไทยอย่างแน่นอนเลย เพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยครับ
ในหลวงก็ ท่านก็เหมือนเป็นพ่อของคนไทยทุกคนนะคะ
ฉันรักเมืองไทย